นี่คือ พระปลัดสินนะครับ นครปฐมครับตอนนี้เรามาหูเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อมด้วย ครับ เหรียญนี้นะครับผมก็มีแค่2เหรียญนะครับครูบาอาจารย์ สร้างในปี 2462นะครับ สร้างในปี 2462 แต่เป็นเหรียญที่แบบว่า เป็นเหรียญถ้าพูดแบบวงการเซียนว่าเป็นเหรียญตายแต่ว่า เป็นเหรียญที่สร้างในยุคที่เกจิแบบสาย บริเวณใกล้เคียงแถวนครปฐมเนี่ย มีการปลุกเสกหลายองค์นะครับพระปลัดสินเนี่ย นะครับ แต่ก็แบบเป็นเหรียญที่แบบ หูเชื่อมห่วงก็เชื่อมด้วยทั้งหมดทั้งสองเหรียญแต่เหรียญนี้ค่อนข้างออกจะสึกมากกว่า อีกเหรียญโน้นนะครับแต่หน้าตาหลวงพ่อก็เลยดูแบบในลักษณะที่แบบ แตกต่างกันค่อนข้างออกจะเยอะเพราะว่าไอ้ส่วนนูนนะตรงแบบ ปากจมูกของหลวงพ่อเนี่ยสึกไปค่อนข้างออกจะเยอะดูผิวพรรณของพระ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์ครับ แต่ตำหนิจุดเป็นจุดตายนะผมพยายามหานะครับแต่ก็ ดูแล้วก็จะไม่ค่อยแบบ ได้แบบ เป็นจุดเป็นจุดตายที่แน่นอนผมก็เลยไม่ชี้นะครับ นี่ก็คือ หลวงพ่อปลัดสินนะครับพระปลัดสินนะครับ สร้างปี 2462 ครับก็ เห็นวงการพระบอกว่าสร้างปี 2462 หน้าตาหลวงพ่อก็เป็น ลักษณะอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์ ครับดูตานะครับดูหน้าหลวงพ่อนะครับแต่นี้ ส่วนนูนนี่ก็ได้สึกไปก็เลยแบบ ริมฝีปากบนหลวงพ่อก็น่าจะสูงกับจมูกสึกไป ก็เลยทำให้เหรียญสองเหรียญเนี่ย ดูหน้าตาหลวงพ่อออกจะแตกต่างกัน อยู่บ้างนะครับแต่ว่าเหรียญ ถัดไปเป็นเหรียญที่สองนี่จะ ไม่ค่อยสึกมากเท่ากับเหรียญนี้นะครับครูบาอาจารย์ ผมก็เลยถ่ายทอดถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูกัน แบบหลายๆเอกนะครับวัดไซนะครับครูบาอาจารย์ เป็นเหรียญวัดไซนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับ เป็นเหรียญยุคถือว่าเป็นเหรียญยุคต้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าจุดเป็นจุดตายที่แน่นอนผมก็ไม่ค่อยได้ชี้เพราะว่า ผม ก็เป็นคนปกติจะไม่ค่อยชี้ในเรื่องจุดเป็นจุดตายของเหรียญอยู่แล้วแต่ว่าเหรียญนั้นน่ะพอที่จะเป็นจุดเป็นจุดตายได้แน่นอนผมถึงจะชี้นะครับ ตำหนิผมก็เลยไม่ค่อยได้ชี้จะเป็นเหรียญที่ระลึก ในงานศพหลวงพ่อนะครับเป็นหูเชื่อมแล้วก็ห่วงเชื่อมด้วยนะครับทั้งสองเหรียญเลยนะครับเหรียญนี้ ครับถ่ายทอดถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูกันวงการพระ วงการเซียนต่างๆเขาจะ แบบ จับจุดเป็นจุดตายตรงไหนเขาก็แล้วแต่เขาแต่ผม ถ้าไม่มีจุดเป็นจุดตายที่สังเกตได้แน่นอนเพราะเป็นพระยุคต้นนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ชี้กับเขานะครับ ก็เลยถ่ายทอดถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษากันนะครับ นี่คือเหรียญ พระปลัดสินนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันครับ เนื้อพระก็เป็นอย่างนี้เนื้อพระร้อยกว่าปีเลยนะครับปี2462ปีนี้2466แล้วก็เป็น104ปีก็ไปแล้วนะครับครูบาอาจารย์ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันนะครับ เราจะมาดูในองค์รวมนะครับเราจะมองไป ในลักษณะแบบทั่วไปของหลวงพ่อเราก็จะเห็นว่า เหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ค่อนข้างออกจะสึกมากกว่าเหรียญ ที่สองนะครับเหรียญที่หนึ่งเนี่ย จะ สึกมากกว่าเหรียญที่สองนะครับเหรียญที่สองจะสึกน้อยกว่านะครับ ผมก็เลยถ่ายทอดถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูกันนะครับ จากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจะ หรือว่าเซียนต่างๆเขาจะจับจุดเป็นจุดตายตรงไหนนะครับผมก็ไม่ทราบนะครับ ลักษณะยดอกจันก็มีแบบลักษณะอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์ ครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูได้ศึกษากัน หลวงพ่อนะครับพระปลัดสินนะครับ จังหวัดนครปฐม ดอกจันก็มีทั้งหมด4ดอกนะครับครูบาอาจารย์ครับ แต่ถ้าจะจับจุดเป็นจุดตายก็ดูที่ตัวพอพานนี่ น่าจะ มีเส้นแตกอยู่ตรงนี้จะจับจุดเป็นจุดตายหรือไม่อะไรยังไงก็ไม่ <laughs> แล้วแต่ครูบาอาจารย์นะครับแต่ผมว่ายังที่จะ จับจุดเป็นจุดตายได้หรือไม่ว่าเส้นแตกตรงตัวปลายพอพานเนี่ย ก็แล้วแต่นะครับครูบาอาจารย์ครับ ก็ ผม ก็ว่า แล้วแต่ครูบาอาจารย์จะศึกษาแต่ผมมีผมถ่ายทอดถ่ายทำให้ท่านได้ดูได้ศึกษากันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จากศูนย์พระ ARL ครับ ผมสุภาพคำตองจักรนะครับเพื่อสองพระเป็นเจ้าของศูนย์พระเองนี้ครับสวัสดีครับ